ครับสวัสดีครับผมสมนึกเอี่ยมสะอาดนะครับหรือเพื่อนเรียกว่าบังเดิลนะครับ Facebook สมนึกเอี่ยมสะอาดนะครับอาชีพรับซื้อขายอะไหล่รถยนต์นะครับรับสับฝากระโปรงเดิมแปลงหน้ารถยนต์นะครับร้านอยู่ชลบุรีนะครับนาป่าครับ รถที่ใช้ครับก็จะเป็น All New Blue Power ปี 2017 นะครับเป็นตัว 1.9 ครับตัวเตี้ยนะครับแล้วก็ทำการดัดแปลงเป็นหน้า MU-X 2021 ก็จะมีไฟหน้ากระจังหน้า กันชนนะครับ ฝากระโปรง แล้วก็แก้มครับทำการตัดต่อครับโดยใช้แก้ม 2 ชิ้นครับเป็น 2020 ตัวเตี้ยชิ้นหนึ่งแล้วก็ All New ตัวเตี้ยชิ้นหนึ่งครับกระจกก็จะทำการเปลี่ยนนะครับเป็นกระจกคับสแควร์นะครับเป็นคาร์บอนครับหูช้างครับทำการหุ้มครับ แล้วก็ประตูนะครับทำการหุ้มครับของมอนซ่าครับลาย F1 นะครับทั้ง 4 บานครับ วันนี้มาดูว่าผมทำอะไรกับรถบ้านนะครับเทอร์โบเป็นแกน 04 นะครับปาก 48 ครับตัวรับอากาศของเทอร์โบก็จะเป็นอยู่ข้างหน้าครับเป็นดูดสดนะครับท่อเสียก็เป็นท่อสแตนเลสนะครับลงข้างเกียร์ครับ หม้อลมก็จะทำการ paint นะครับจากทางร้านเบรกก็ทำการจัดเก็บครับใช้หัว fitting ของ HYB นะครับวิกัมลมนะครับเป็นของ HYB ทำการติดสวิตช์ burn นะครับโดยใช้ขายึดเม้งซังครับเปลี่ยนหัว fitting กับสายถักครับเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับแต่เปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้าครับถังพักน้ำก็จะเป็นของเม้งซังครับ ID นะครับเสริมท่อของ HPD นะครับ1นิ้วนะครับเพื่อขยายห้องอากาศ ID นะครับเราจะทำการต่ออะแดปเตอร์มาเป็น 3 นิ้วนะครับ ตำแหน่งของไดชาร์จนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับทำการตัดต่อขาใหม่ครับเพื่อหลบท่ออินเตอร์นะครับ อินเตอร์ก็จะเป็นอินเตอร์ 3 นิ้วครับฝั่ง ID ส่วนฝั่งไอเสียก็ 2 นิ้วครึ่งครับ ผมทำการติดตั้งถัง A กับถังน้ำมัน power นะครับอยู่ติดกันนะครับประหยัดเนื้อที่ด้วยแล้วให้สวยงามด้วยนะครับติดตั้ง regulate นะครับไว้กับถัง A เลยนะครับ คราวนี้ก็มาดูช่วงล่างบ้านนะครับก็จะจัดทรงเป็นสเต็ปรถบ้านยางบางครับลองก้อนโหลด 3 นิ้วดัดแหนบอีก 2 นิ้วชักแหนบออกเหลือ 2 แผ่นครึ่งเปลี่ยนโช้คใหม่ครับเป็นเรดแท็กปรับ 12 ระดับข้างหลังลง 5 นิ้วข้างหน้าลง 1 นิ้วเรื่องความแข็งความกระด้างก็อยู่ที่เราปรับโช้คเอานะครับว่าจะปรับเบอร์ไหนครับ มาดูที่ล้อบ้านนะครับ ก็จะเป็นล้อ D1A นะครับ เป็นตำนานที่ก๊อปกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับ แต่ผมเลือกใช้ขอบ 18 หน้ากว้าง 8.5 ทั้ง 4 ล้อครับ เป็นล้อ 5 ก้าน 5 รูครับ ก้านดำกึ่งขอบ ออฟลึกมันวาว ที่ผมเลือกใช้ 8.5 เพราะล้อจะอยู่ในซุ้มพอดีนะครับคือผมไม่ชอบให้ล้อมันออกมาจากซุ้มครับ รู้สึกว่าขับได้สนุกกว่าครับ ใช้งานได้แข็งแกร่งครับ ล้อ8ครึ่งก็ยังเป็นล้อ full forming อยู่นะครับ เป็นล้อที่ถูกรีดด้วยความร้อน จึงบางเบาและแข็งแรงมากครับ ยางที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์26535 ทั้ง 4 เส้นนะครับ ระยะคันซีกับเพลาก็จะมีช่วงครับยืดหยุ่นอยู่เล็กน้อยพอดีครับ อารมณ์ในการขับขี่ก็ทั้งใช้งานครับ รับผลอะไรก็ใช้งานได้ดีครับ ปกติดีครับ ก็มาดูห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นของนาดี้นะครับ คอพับก็จะเป็นของ Workbell นะครับ แล้วก็มีคอบางอีกตัวนึงครับ เบาะที่ใช้ก็จะเป็นของเคอร์กี้นะครับ หลังรูนะครับ Defi ก็จะทำการติดตั้งนะครับ 6 ตัวนะครับ บวกกับจอ ZD อีก 1 ตัวครับผม วัด boost ก็จะใช้เป็นของPPRC ครับของแท้นะครับ แล้วก็ใช้วัดแรงดันน้ำมันนะครับ แล้วก็มีมอนเตอร์เกตส่วนขาเยอะก็จะเป็นของ HPD ครับ เปลี่ยนกล่องหลังนะครับ จากกล่อง 1.9 ครับ เปลี่ยนเป็น Euro 3 ครับ แล้วก็ใส่กล่องพ่วงของดีฟ้าครับเมกะฟอร์ครับ F ขาวครับรถคันนี้ก็จะทำการครับติดตั้งครับเครื่องเสียงนะครับ โดยใช้ซับดอกครับ 10 นิ้วนะครับ 1 คู่ครับ วางไว้หลังเบาะครับ ติดตั้ง power ครับ2ตัวนะครับ โดยอยู่ใต้เบาะฝั่งคนนั่งข้างกับคนขับฝั่งละตัวครับ ก็มาดูท้ายกระบะของผมนะครับ ก็จะทำการติดตั้ง iron bar ครับ X บวก C นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นค้ำ C ครับ แบตก็จะทำการย้ายมาอยู่หลังกระบะนะครับ โดยใช้ถาดแบตของที่วรวิทย์นะครับ ส่วนฝาท้ายก็จะทำการหุ้มของมอนซ่าครับเป็นลาย F1 ครับ โดยที่ประตูทั้ง 4 บานและฝาท้ายนำของเก่าไป turn เป็นคาร์บอนมาครับ ก็จะทำการแปลงไฟท้ายครับ2020 ครับ โดยการทำการตัดต่อนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆที่รักในการแต่งรถนะครับควรเลือกล้อที่ได้มาตรฐานนะครับ มีน้ำหนักเบาครับ ใช้งานได้ดีครับ สุดท้ายฝากเฟซบุ๊กนะครับ สมนึกเอี่ยมสะอาดนะครับ รับจัดหาครับซื้อขายอะไหล่รถยนต์นะครับ และแปลงหน้าอะไหล่รถยนต์นะครับ